รับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกๆช่องทางการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกหรือว่าเป็น Super Thanks หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ กำลังใจแล้วก็พลังใจนะคะ สิ่งที่สร้างช่องมามันได้ healing จิตใจของหลายๆท่านเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าที่ผ่านมาเป็นเกียรติมากๆเลย แล้วก็รู้สึกดีมากๆ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นเป็นความรู้สึกของวนเวียน ความรู้สึกวนเวียนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เรามาดูซิว่าไพ่จะเปิดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปด้วยนะคะ ในช่วงค่ำนี้ แต่ว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างนะคะ ว่าอะไรกำลังที่จะเปิดเผยอะไรที่บางอย่างที่อยากจะสื่ออะไรกับทุกๆคนนะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกแบบนั้นก็ขอให้โฟกัสมาที่ไพ่สำรับนี้นะคะ มาดูซิว่าพลังงานที่เปิดออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่อยากเอ่ยอยากพูดอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะขอพลังงานของไพ่นะคะ ว่าอยากจะสื่ออะไรให้รู้กับหลายๆท่านที่มาชมคลิปนี้ บางท่านเป็นยังไง บางท่านรู้สึกอะไรอยู่นะ ไพ่อยากบอกอะไรให้รู้คะ ใบนี้เป็นเก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะไพ่อยากบอกอะไรให้คุณรู้ เรื่องราวของความรัก อันนี้จะเป็นราชาเหรียญนะคะ King of Pentacles ค่ะ ไพ่อยากสื่ออะไรให้คุณได้รู้ อยากเปิดเผยเรื่องอะไรให้คุณได้รู้คะ สาม อืม สามเหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบ ความรู้สึกพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ สี่เหรียญ สิ่งที่คุณหวงแหนความโสด ถึงสิ่งที่คุณหวงแหนตัวตนของตัวเองตอนนี้ สิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณเคารพตัวเองในตอนนี้ สิ่งที่ผ่านมาที่เจอเรื่องราวอุปสรรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความลำบากในชีวิต หรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าภาคเพียรเพียรพยายาม มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตามแต่นะคะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยคนคนหนึ่งเข้ามาหาความมาหาคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ ส่งเสริมคุณทั้งเรื่องของงาน ส่งเสริมคุณเรื่องของความคิด ส่งเสริมคุณเรื่องของชีวิตที่มั่นคงค่ะ ส่งเสริมคุณชีวิตที่ความรักเป็นความรักที่เป็นคู่ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบ ถึงจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ perfect ขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ความหนักแน่นในความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอความรักที่รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักก็คือรัก แต่จะไม่หวือหวา แต่จะมีไลฟ์สไตล์ของเชื่อมั่นในตัวตนของกันและกัน พิสูจน์ใจของกันและกัน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้อีกไม่นานเกินรอนะคะ บางท่านรู้สึกว่าอาจจะได้เจอแล้วด้วยซ้ำ บางท่านรู้สึกว่าจะต้องรอคอยภายในปีนี้คุณจะได้พบเจอเขา เขาคนนี้มาพร้อมกับความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ความโรแมนติกแบบละมุนละไมอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณและเขามีความผูกพัน คุณจะหวงแหน เขาจะหวงแหนคุณ หวง ไม่ได้หึงหวงแบบไร้ขอบเขตแบบนั้น แต่จะหวงแหนคุณ ดูแลคุณทนุถนอม ทนุถนอมคุณเป็นอย่างดีค่ะ อะไรที่เขาให้ได้ เขาจะให้คุณ เขาจะ support คุณ เขาเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตมาแล้ว เขาจะเป็นคนวางแผนชีวิตความรักชีวิตอนาคตให้กับคุณ จะเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณได้ จะมีเหตุและผลในการพูดคุยกับคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหาจะมีประเด็นอะไรกัน แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ยอมคุณ เห็นไหมคะว่าไพ่สำหรับนี้มีหญิงสาวที่คล้องโซ่นะคะ ล่ามชายหนุ่มคนนี้ไว้ นั่นคือ เอ่อ ราชินีถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความน่ารัก อบอุ่นจิตใจดี แล้วก็มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเขาจะตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะเป็นที่หนึ่ง จะเป็น the one ของเขา นะคะ ความรักที่ละมุน ความรักที่เคยเจ็บเสียใจมา ไม่เคยได้รับความรักที่ดี ขอให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นและพลังไว้ แล้วก็อดีตที่ผ่านมา มันทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องภาคเพียรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เสมอ แต่เขาคนนี้นะคะ มาพร้อมกับราชาเหรียญผู้มั่งคั่งและมั่นคง หนักแน่นมาก เขาอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางท่านรู้สึกว่าเจอกับคนที่ระดับผู้นำระดับ ซี อี โอ เป็นคนที่ทำธุรกิจ อะไรก็จับเป็นเงินเป็นทองแบบนี้ รู้จักทำงานหาเงิน รู้จักเก็บออม ประหยัดมัธยัสถ์ นะคะ หรือคนคนนี้ไม่ได้เป็นระดับผู้นำ ซี อี โอ ใหญ่ขนาดนั้น แต่เขาเป็นคนที่รู้จักทำงานหาเงิน รู้จักที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว รู้จักว่าอะไรที่มั่นคงอะไรจับต้องได้ เขาไม่ได้เล่นๆกับความรู้สึกแล้วก็ชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ พร้อมดูแล support คุณถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยขนาดนั้น แต่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง พร้อมที่จะตกเป็นทาสรักของคุณค่ะ ความเจ็บและเสียใจ สิ่งที่คุณไม่รับความยุติธรรมในอดีตที่ผ่านมานั้น มันผ่านมาแล้ว คุณจะเจอคนที่ดีที่เขามาสร้างครอบครัวกับคุณ ที่เขามาวางแผนอนาคตไว้ให้คุณ ที่เขาจะ เขาจะเป็นผู้นำในความคิด ผู้นำในเรื่องของความเป็นคนที่เป็นฮีโร่ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูแลคุณจงรักภักดี ต่อหัวใจของคุณคนเดียวตลอดไป เขาจะหวงแหนคุณมากๆ ไม่ว่ายากลำบากแค่ไหน ทุกข์ทรมานแค่ไหน หรือว่ามีความลำบากยังไงก็ตาม เขาจะหวงแหนคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ และเขาจะมีเหตุผลกับคุณมากๆ เขาจะไม่ใช้อารมณ์อะไรที่คุยกับคุณเลย มีเหตุและผลในการพูดคุยกัน คุณจะเป็นคนที่ จับเขาได้อยู่หมัดนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นสาวหรือชายหนุ่มที่ ไม่ต้องพยายามอะไรกับคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ เป็นคนที่ทำให้คุณไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ เธอคนนี้มีความเก่ง เขาคนนี้มีความสามารถทุกๆด้าน รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำยังไง จะต้องปกป้องดูแลคุณยังไง ต้องต้องใช้คำพูดยังไง แต่บางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณไม่พอใจในตัวตนของเขา ด้วยความเฉยชา ด้วยความนิ่งๆเงียบๆ ด้วยความเป็นโลกส่วนตัว หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังพิสูจน์ นะคะ เริ่มเริ่มใหม่ๆกันอยู่นะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มัน นิ่งเหลือเกิน หรือว่า ไม่หวือหวาเท่าไหร่เรียกร้องความสนใจไปก็ยิ่งนิ่ง <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็มีเหตุผล มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนที่มีหัวการค้านะคะ ทำนู่นทำนี่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองอะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอกับเขา และคุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถทุกด้านเลย เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขารู้สึกว่า มาทำให้คุณมองความสัมพันธ์เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เขาคนนี้อาจจะเป็นนักวิศวกรนะคะ ทำงานเกี่ยวกับวิศวกรการออกแบบ พัฒนาระดับผู้นำ หรือคนที่เป็น create idea การดีไซน์ ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการบริหารการจัดการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางท่านดีลกับคนที่เขา โอ้โห ระดับผู้นำหลายบริษัทเลย อสังหาแบบนี้ก็ได้นะคะ The Sun ออกมานะคะ เป็นพลังงาน The Sun ที่การเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้พบเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุข มีพลังในชีวิตค่ะ มาส่งเสริมคุณทั้งบุญบารมีที่เคยได้ทำด้วยด้วยกัน ทำให้คุณได้รู้สึกว่าได้แต่งงานได้มีลูก ได้ มีความสุข กับคนคนนี้เข้ามาเสริมพลังคุณ เข้ามาเสริมทั้งพลังใจ พลังกาย แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มั่นคงแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาคนนี้จะไม่เอา จะไม่เอาความรู้สึกของเขามาเล่นกับอะไรที่ไม่จีรังยั่งยืนหรือว่าชั่วครั้งชั่วคราว คุณก็เหมือนกัน คุณมีความหนักแน่นและเข้มแข็งเคียงคู่กับเขา คุณจะใช้ความรู้สึกของคุณที่คุณซื่อสัตย์เคารพต่อคนรัก เป็นบางสิ่งบางอย่างให้เขาเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ แต่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นคุณเป็นธาตุน้ำ เขาเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำเป็นคนที่มีเรื่องของอารมณ์ของความอ่อนไหวโรแมนติกน่ารักมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่เคารพดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี คุณจะเป็นจุดแข็งที่ไปเสริมเขา เขาจุดแข็งที่นิ่งๆแต่มีความมั่นคงรักเดียวใจเดียวใช่คือใช่รักก็คือรัก จุดแข็งของเขาตรงนี้ คุณอาจจะดูว่าเขานิ่งเฉยชาไม่สนใจคุณ แต่มันจะทำให้คุณเชื่อมั่นว่าเขารักและดูแลคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียว เมื่อไหร่ที่ตกอยู่ในสถานะการคอมมิตเมนต์กันแล้วก็ ถ้าตกลงเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าอะไรและใช้เวลานานพอแล้วสมควรแล้ว คนคนนี้พร้อมที่จะดูแล support คุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็น The Sun ที่จะโอบอุ้ม ที่จะปกป้อง Two of Cups ค่ะ ใช่ไหม อัศวินถ้วย เขาจะเป็น The Sun ที่ปกป้องโอบอุ้มดวงตะวัน อยู่เคียงข้างดวงตะวันตลอดไป ดาวเหมือนดาวเคียงเดือนอะไรประมาณนั้นนะคะ สุภาษิตโบราณ เพราะฉะนั้นหนุ่มคนนี้สาวคนนี้เป็นหนุ่มใหญ่นะคะ อบอุ่นจิตใจดีมีเสน่ห์ รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องจีบแบบโรแมนติกยังไง จะเข้าหายังไง คุณจะเจอความรักที่โรแมนติก ที่คุณไม่เคยได้รู้สึกหรือว่าได้รับจากใครคนนี้มาก่อน มันจะมีเรื่องราวทำให้คุณกับเขาได้เดินไปด้วยกัน มันจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาแทรก เข้ามาทำให้รู้สึกว่าพิสูจน์ใจของกันและกันเกิดขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงเขาจะเข้ามาโอบกอดคุณ แล้วก็เคียงข้างเคียงคู่กับคุณแบบนี้เห็นไหมคะ คนคนนี้พร้อมที่จะเซอร์ไพรส์คุณในทุกๆเรื่อง พร้อมที่จะดูแล คุณ พร้อมที่จะรักคุณทั้งตัวและหัวใจ เพราะคุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆ เป็นสุภาพสตรีที่มีความน่ารักและอบอุ่น เขาพร้อมที่จะดูแลทุ่มเทคุณทั้งตัวและหัวใจ และสามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต เขาจะเป็นคนที่โรแมนติกแบบ ไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแบบมีความสุขแล้วก็โรแมนติกมากๆนะคะ คุณจะรู้เลยว่าเจอเขาคนนี้เขามีคำพูดคำจาที่เป็นผู้ใหญ่ไม่เหมือนใคร เขามีความขี้เล่น เขามีความน่ารัก เขามีเสน่ห์ เขามีความสุขในตัวตนของตัวเอง และเขาก็เป็นคนที่ดูแล support ตัวเองได้เป็นอย่างดี และเขาเป็นคนที่มีความสุขในตัว ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เขามีทั้งความเป็นผู้ใหญ่ มีทั้งความเป็นเด็กในตัว มีทั้งความขี้เล่น มีทั้งความน่ารัก มีทั้งความคิดสร้างสรรค์ มีทั้ง คือเขาเป็นตัวของตัวเองมากๆ คือคุณจะเห็นว่า คุณจะค่อยๆเห็น อากัปกิริยาหรือว่านิสัยของเขาเรื่อยๆ เขาจะไม่ได้โผงผางแสดงให้คุณรู้ทั้งหมด เขาจะค่อยๆ ค่อยๆเปิดให้คุณได้รู้ทีละนิดทีละนิด ด้วยความที่เป็นดินนะคะ จะไม่ได้เปิดไปหมดเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าเก็บไว้ก่อนดูอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ใช้เวลาก่อน เพื่อเชื่อมั่นว่า เราและเขาคือคนที่ใช่จริงๆ เพราะฉะนั้นเขามีความสนุก ความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่ friendly น่ารัก เป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว เขาจะมาเติมเต็มความสุขของคุณ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ หรืออายุไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ จากคุณก็ได้นะคะ บางท่านเจอคนที่อยู่ไกล บางท่านกำลังที่จะเดินทางไปที่ไหน คุณอาจจะได้พบเจอกับเขา ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่แห่งห้าไม้เท้านะคะ บางสิ่งบางอย่างรอคอยแบบ คือคุณกับเขาจะมีเรื่องราวของพื้นที่ของกันและกัน สเปซของกันและกัน แม้จะมีความ เขาเรียกว่าพริกขี้หนู ใช่ไหมคะ <laughs> เหมือนกับว่าทะเลาะกัน ง้องแง้งกัน ไม่เข้าใจกัน ก็เคียงข้างเคียงคู่กันอยู่นะคะ คือรอคอย คือคุยกันได้ เคลียร์กันได้ มีระยะห่างของกันและกัน มีพื้นที่ของกันและกัน แต่สุดท้ายแล้ว ความทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนั้น มันให้อภัยซึ่งกันและกันได้ คุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้เวลาคุณพูดอะไร เวลาคุณนอยอะไร เขาจะไม่ถือสาคุณเลย เขาจะรู้สึกว่า เขาก็เหมือนเดิมนะคะ จะอยู่ข้างๆคุณและเข้าใจอารมณ์ของคุณ เข้าใจเหตุและผลของคุณทุกอย่าง แต่มันก็ต้องค่อยๆปรับ นะคะ ค่อยๆจูน ค่อยๆใช้เวลาจริงๆ เพราะคุณจะเจอความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step แล้วก็มั่นคงนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นเสาหลักของความรู้สึกจิตวิญญาณที่คุณมั่นคงแข็งแกร่ง เพราะคุณเป็น Strength หญิงสาวที่ มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ และไม่ต้องทำอะไรเลย คนคนนี้ยอมที่จะมอบ หัวใจและชีวิตให้คุณทั้งตัวทั้งหมดค่ะ คุณจะเหมือนคู่กัดกันในบางครั้งนะคะ นั่นแหละค่ะ คู่กัดอารมณ์เหมือนกับว่าความขัดแย้งกันกัด อ่า ทะเลาะกันนะคะ คู่กัดที่ยังไงก็รักและเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับนี้เป็นแปดเหรียญนะคะ คนคนนี้ ทำงานเก่ง ทำงานหนัก หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่อดทน นิ่งๆ ไม่หวือหวา มั่นคงนะคะ คือจะทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ผ่านชีวิตมาอย่างมากมายและโชคโชน อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเขามีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง และเป็นคนที่สามารถปกป้องดูแลคุณได้ ให้ความเห็น ให้พลังใจคุณได้ ให้ความคิดเห็นเรื่องของงาน เรื่องต่างๆในชีวิตได้ และเป็นพลังสะท้อนมาทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงทางจิตใจ มั่นคงทางการกระทำด้วยนะคะ อาจจะดูซ้ำซากเดิมๆ อาจจะดูไม่หวือหวานิ่งๆ แต่มั่นคงจริงๆนะคะ และเขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะคะ ไม่กลัวอะไร จะสามารถที่จะทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้เป็นอย่างดี เอ่อ สำรับนี้เป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ คนคนนี้มาแบบสุดโต่งมากๆเลยนะคะ เขามีพลัง มี passion มีความหลงใหล มีความ มีเป้าหมายในชีวิต คือจะทำอะไรต้องทำให้ได้ และเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองเสมอ เป็นคนที่เบื่อในบางครั้งเขาก็หาเวลาที่จะสามารถเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ เขาคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าแปลก นะคะ แปลกมากๆ แปลกแบบไม่เคยเจอกันแบบกับใครแบบนี้มาก่อน อ่ะ คุณอาจจะเจอความรักที่รวดเร็วเข้ามา หรือคุณอาจจะเจอใครที่เข้ามาพูดจาดี หรือว่า บางทีเจอความรักแบบรู้สึกว่าใช่แต่ไม่ใช่ แต่คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาแปลกและไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ ก็เหมือนหนุ่มคนนี้นั่งอยู่บนต้นไม้แล้วก็มองลงมานะคะ เขา เขามีอะไรที่แปลกแล้วก็ทำให้คุณสนใจดึงดูดเขาอยู่เสมอแล้วก็ตลอดเวลานะคะ ขออีกสักสองใบค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความสุขสดใสนั้น มันเหมือนเด็กน้อยอีกครั้ง <laughs> หกถ้วยนะคะ Six of Cups สำรับนี้เห็นไหมคะว่าเป็นเด็กน้อยที่ล่อนจ้อนเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง จะเปิด energy พลังงานของคุณ เปิดจิตวิญญาณของคุณ จากที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครมาทั้งชีวิต คุณกำลังปิดกั้นบางอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณกำลังหาอะไร หรือคุณไม่รู้ตัวเองว่าจะอะไรยังไง แต่เขาคนนี้ค่ะจะมาเปิด จะปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นมา จะปลุกความรู้สึกความสุขบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอ เขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าความรักความอบอุ่นที่น่ารักแบบ ร่อนจ้อนแบบนี้นะคะ คืออะไร คือมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน มัน ร่อนจ้อนหมายถึงว่า ไม่มีอะไรปิดบัง เขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณ เขาจะเปิดเผยกับคุณ เขาจะมีคุณแต่เพียงเท่านั้น เพราะคุณเคย เพราะคุณเคยเจอเขามาก่อน มีความสุข มีความอบอุ่นและคุ้นเคยกันมาก่อน คุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวตนของเขา ครั้งแรกที่คุณได้พบเจอค่ะ Six of Cups สำหรับนี้บอกเลยว่า ครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่า รู้จักเขาดี ตั้งแต่ภายในจิตใจจิตวิญญาณของเขา ถึงเขาจะใส่เสื้อผ้ายังไง ถึงเขาจะแต่งตัวแต่งหน้ายังไง หรือว่าเขาจะใส่ชุดสูทอะไรหล่อ เพอร์เฟกต์ยังไง คุณจะเห็นทะลุทะลวงหมดเลยนะคะ เห็นไปจิตวิญญาณว่าความรู้สึกหรือนิสัยของเขาเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณผูกพันกับเขามาจากอดีตชาติ ความรู้สึกจิตวิญญาณของคุณจะรู้จักเขา จะจำเขาได้ คุณจะรู้หมดเลยว่าเขาจะคิดยังไง พูดยังไง กระทำยังไง หรือว่าสื่ออะไรถึงคุณ คุณจะรู้สึกผูกพันมาก ผูกพันจนเป็นตัวของตัวเอง ผูกพันจนไม่ต้อง control อะไร เขาจะ มันไม่ต้องพยายามอะไรเลยอะค่ะทั้งคู่ แต่มันก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ต่างคนก็ต่างพิสูจน์ก่อนว่า เอ๊ะ ความรู้สึกนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าคุณจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ มันเป็นความผูกพันที่เหลือเชื่อ ความผูกพันที่เป็นความอบอุ่นที่กลับมาเจอกันในครั้งนี้ คุณจะรู้สึกว่าผูกใจผูกจิตกับคนคนนี้เหลือเกิน และก็พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้กับเขา โดยไม่มีข้อกังขาใดๆ ยิ่งนานวันคุณก็จะยิ่งเชื่อมั่นในการกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาของเขา เขาจะทำให้คุณได้เรียนรู้ step ความสัมพันธ์ step หนึ่ง step สอง step สาม เขาจะค่อยช้าๆในความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะไม่รีบในความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะมี detail ในเรื่องของการวางแผนอนาคต ในเรื่องของการพูดคุยอะไรที่หลักๆสำคัญในชีวิต เขาจะเป็นคนที่โสดเข้ามาหาคุณ เขาจะเป็นคนที่พร้อมที่จะเจอความรักแล้วก็คนรักคู่รักของเขา และเขาพร้อมที่จะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ นี่คือคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณ เขาอาจจะดูแต่งตัวธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะคะ เช่นเขาอาจจะมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย แต่จะแต่งตัวธรรม สมถะชิลๆสบายๆ ใส่ของแบรนด์มียี่ห้อแหละ แต่ก็จะคือดู ดูไม่รู้ว่าเป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง หรือคนคนนี้มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง ซื้อของก็ซื้อของใช้แบบซื้อดีไปเลยใช้ได้นานแบบนี้นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของเขา การเชื่อใจไว้ใจคน มันทำให้เขาต้องดูก่อน ต้องดูต้องเรียนรู้ใช้เวลาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ใช้เวลาตรึกตรองและมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ คุณกับเขาอาจจะรู้กันรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ค่ะ สมัยเด็กสมัยเรียนแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นเพื่อนเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีความรู้สึกได้เดทกันแล้วกลับเข้ามา หรือรู้จักกันโลกออนไลน์ แล้วก็ได้มาพบเจอกันรู้สึก แล้วรู้สึกว่ามันคุ้นเคย อบอุ่นเหมือนผูกพันนะคะ ผูกพันแบบเหมือนเคยเจอกันมาแล้ว เหมือนเคยอยู่กันมานานแสนนานมากๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอไพ่อีกสักหนึ่งใบนะคะ ปิดท้าย The Hierophant คุณถูกผูกพันพันธนาการด้วยจิตวิญญาณความรู้สึกของคนรักที่เป็นรักแท้รักในอดีตชาติของคุณ คุณจะถูกการคอมมิตเมนต์หรือว่าการได้พบเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ คุณจะถูกความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ ถึงแม้เจอกันแล้วรักกันแล้วมีความผูกพันกันแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปตามประเพณี ตาม step อย่างที่เคยเป็นไป คุณกับเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและดูแลคุณอยู่ คุณกับเขาเชื่อในเรื่องของศาสนา เชื่อในเรื่องของกรรม คุณสองคนจะไม่ทำกรรมหรือว่าสร้างกรรมอะไรใหม่ๆต่อกันในชาติภพนี้ คุณสองคนจะทำให้รู้สึกว่าความรักแท้เปลี่ยนเป็นรักเป็นผู้ให้ ให้แบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบไม่มีเงื่อนไข คุณและเขาจะทำให้กันและกันมองเห็นว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็น infinity ความรู้สึกยินหยาง การปรับการจูน มองความสัมพันธ์เป็นรักแท้ยังไง เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่ารักแท้คุณจะต้องรักตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้ความรักจากคนอื่น เหมือนกับว่ารักตัวเองก่อน ก่อนที่จะเรียกร้องความรักจากคนอื่น เขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าความรักความสัมพันธ์จะต้องเดินไปอย่างไร คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณไปขออธิษฐานไว้จากใคร หรือคุณร้องขออะไรจากดวงดาว หรือจักรวาล คนคนนี้มาพร้อมกับสิ่งที่เขาตั้งมั่นและเชื่อมั่น เขาจะทำให้คุณผูกพันมากๆเลย เพราะนั้นคุณจะรู้สึกว่าได้พบเจอกับเขาคนนี้ เป็นคนที่ King of Cups คุณกับเขาจะเหมือนกับมีเซนส์สื่อทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างถึงกันและกันได้ด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส รู้สึกถึงความรู้สึกของคนรัก และคุณก็เช่นกัน เพราะว่าขึ้นเป็น Queen of Cups แล้วก็ King of Cups เพราะนั้น เอ่อ เป็นพลังงานของธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังพูดคุยกับใครที่เป็นดินกับลมนะคะ หรือน้ำกับน้ำนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ หรือลมกับน้ำ หรือไฟกับลม ไฟกับดินนะคะ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเชื่อมโยงกันทางความรู้สึกและอดีตที่ผ่านมา มันเป็นความผูกพันของคนทั้งสองคนและถูกลิขิตมาให้ได้พบเจอกันแล้วนะคะ เขาเป็นคนจิตใจดี ศีลที่เสมอกันกับคุณ แนวคิดความคิดความอ่านไปในทิศทางเดียวกัน เขาเป็นคนที่อบอุ่นอบอ้อมอารีจิตใจดีแล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีใจที่เมตตาและเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นหัวหน้าหรือผู้นำที่เป็นที่รักของบริวารมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ และทำอะไรถูกศีล เป็นคนที่เหมือนกับว่าศีลธรรมอะไรแบบนี้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ลำเอียง ไม่ทำอะไรที่มันไม่ใช่ มีกฎเกณฑ์ของตัวเองนะคะ และคุณกับเขาก็เป็นคนแบบนั้น คือลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน ทั้งความคิดความอ่าน ศีลเสมอกัน เคมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลย เป็นอะไรที่เลอค่า งดงาม และมีพลังมากๆ การกลับมาอีกครั้งของคนรักคู่รักที่ลิขิต คอมมิตเมนต์กันไว้แล้วในอดีตชาติ ที่อธิษฐานโดยความรู้สึกของกันและกันไว้แล้ว รอคอยการกลับมาอีกครั้ง ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณและเขาเคยมีด้วยกัน เคยอธิษฐานขอกันไว้ หรือว่า พระเจ้านะคะกำหนดมาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง เป็น passion พลังงานของความมั่นคงของคนทั้งสองคนที่มีจิตวิญญาณ soul connection รักแท้ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ผูกพันนะคะกันมาก่อนนั่นเองค่ะ เรามาขอ Romance Angels ไพ่สำรับ Romance Angels อยากจะสื่ออะไรถึงทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้ พลังงานที่ไม่น่าเชื่อเหลือเกินในเรื่องราวของความรัก เขาจะมาส่งเสริมนะคะ คุณขอให้คุณจงเชื่อไว้ว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจอกับสิ่งที่ดี Codependency คุณกำลังดึงดูดนะคะ คุณกำลังเป็นโสดที่โสดแบบมีความสุขโสดแบบสง่างาม สวยงาม มีคุณค่าในตัวตนของตัวเอง จงเชื่อมั่นว่าคุณกำลังเป็นแรงดึงดูดของตัวเอง เพื่อที่จะได้ดึงดูดความรักโรแมนติก Your Romantic Life เข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณ New Love ความรักครั้งใหม่ ที่จะไม่ทำให้คุณเจ็บปวด เป็น New Person ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ สร้างความรู้สึกที่โรแมนติกอย่างที่บอกไปค่ะนะคะ เข้ามาคุกเข่าคุณขอคุณแต่งงาน คุกเข่าขอคุณเป็นแฟน ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามประเพณีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ เหมือนกับว่า คอมมิตเมนต์กันเข้าโบสถ์เข้าประตูวิวาห์วางแผนอนาคตร่วมกัน เพราะเขารอคอยคุณมาตลอดและเสมอเลย Healing Family Issues ชีวิตของคนเรารวมไปด้วยการดูแลครอบครัวของเราเอง และเขาคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวเป็น แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำที่ดี เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดีมากๆนะคะ เป็น Family Man หรือว่าเป็นหญิงสาวที่ดูแลครอบครัว รักครอบครัวค่ะ Chemistry มันจะเป็นความเคมี ความสัมพันธ์ที่หนักแน่น strong มากๆ แล้วก็โรแมนติกด้วย อยู่ตรงนี้กับคุณ คุณกับเขาจะดูแล take care กัน จนถึงบั้นปลายชีวิตของคุณและเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังดึงดูดความรักที่ดีเข้ามานะคะ Heart to Heart Conversation รักที่ดึงดูดกันด้วยหัวใจ รักที่สามารถสื่อสารกันด้วยหัวใจความรู้สึกของกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ บุพเพสันนิวาส พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูด คุณได้อธิษฐานไว้ระหว่างเขา และคุณกับเขาสามารถสื่อและสัมผัสถึงกันได้ด้วยหัวใจ กับจิตวิญญาณของคุณเอง รักแท้จะมี soul connection ที่เชื่อมโยงความรู้สึกของกันและกัน สามารถรู้ว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ หรือมีสื่อกลางบางสิ่งบางอย่างสะท้อนถึงคุณให้คุณได้รับรู้ ฮันนีมูน จง enjoy ความโสดของตัวคุณเองณวันนี้ตอนนี้พาคุณพาตัวเองเข้าสู่สิ่งที่มีความสุขและธรรมชาติที่ดี เพราะความโสด เวลาที่คุณ enjoy กับความโสดของตัวเอง รักและเคารพตัวเองหวงแหนตัวเองนั้น คุณกำลังดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา และเขาคนนี้จะพาคุณท่องเที่ยวไปฮันนีมูนกับความรักความโรแมนติกระหว่างคุณและเขาสองต่อสองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ คลิปที่ ไม่มีคอนเทนต์ <laughs> นะคะ ไม่มีอะไรเลย เพราะมันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่อยากที่จะเปิดไพ่ให้คุณทุกคนได้รู้ว่าได้พูดบางสิ่งบางอย่างออกมาจากไพ่ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ support ยังไงเดี๋ยวทุกคนจะได้พบเจอกับคนคนนั้นคนที่ใช่ มีความสุขเติมเต็มกับตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องคาดหวังเมื่อไหร่เราจะได้เจอ แต่เรารู้สึก enjoy กับตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวรักและเคารพตัวเองดูแลสุขภาพให้ดี เมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นและคุ้นเคย ไม่เคยได้เหมือนมันไม่ได้ตั้งตัว มันรวดเร็ว เมื่อเราโฟกัสกับความรักอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมากๆในชีวิตมันจะช้า เหมือนถ้าเรา enjoy กับชีวิตและความสุขของตัวเองตอนนี้มันจะเข้ากลางปีละ มันก็เร็ว ปีนี้ หกหก จะผ่านไปแล้ว ปีหน้า หกเจ็ด แล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดี เจอสิ่งดีๆในทุกๆวัน ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง สมหวังความรัก เจอรักแท้ เจอคนในอดีตที่รอคอย กับหัวใจที่คุณกำลังเรียกร้องดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งเป็นรักที่ดี รักที่มีคุณค่า รักที่หัวใจจะมาจงรักภักดี ดูแลคุกเข่า เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ทูลกระหม่อมของคุณเท่านั้น อะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าหัวใจที่จงรักภักดีค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอทุกคนเจอพลังงานแบบนี้มีความสุขในทุกๆวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ